สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมนำหนังสือที่ผมเคยรีวิวไว้ในเพจตั้งแต่เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ เนื้อหาก็เลยจะค่อนข้างสั้นและกระชับสักนิดนึง เล่มนี้ชื่อว่าที่หัวมุมถนน เป็นของคุณรวิศ หาญอุตสาหะ ซึ่งสำนักพิมพ์ที่ตีพิมพ์ก็คือสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด นั่นเอง ที่จริงเวลาที่ผมเห็นหนังสือของคุณรวิศ หาญอุตสาหะ ก็เหมือนกับเด็กเห็นขนมนั่นเลยล่ะครับ ไม่ว่าในมือของผมเนี่ยจะมีหนังสืออยู่มากเพียงใดแล้วก็ตาม หรือจะเหลืองบที่ซื้อหนังสืออยู่เท่าไหร่ ก็ต้องให้สิทธิ์หนังสือของเขาเป็นลำดับต้นๆอยู่เสมอ ก็จำไม่ได้แล้วครับว่ามีหนังสือของเขาไว้ในครอบครองกี่เล่มแล้ว น่าจะ ห้าถึงหก เล่มแล้วละมั้งครับ เอาเป็นว่าสำหรับท่านที่ยังไม่คุ้นเคยกับคุณแท็บรวิศ หาญอุตสาหะ ผมก็ขอเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับ คุณแท็บผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เป็นทายาทแป้งหอมศรีจันทร์ และเป็นเขานี่แหละที่ทำการรีแบรนด์จนสินค้าที่เคยมีภาพเป็นคุณยายเคี้ยวหมาก กลายเป็นสาวรุ่นใหม่ผู้มั่นใจในตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากจะเป็นผู้บริหารที่มีหลักคิดก้าวหน้าแล้ว เขายังเป็นนักอ่านตัวยง คืออ่านหนังสือได้เป็นพันๆเล่มต่อปี และเป็นนักเขียนหนังสือระดับเบสต์เซลเลอร์อีกหลายเล่มซะด้วย สำหรับหนังสือที่หัวมุมถนนเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับอะไร เอาเท่าที่ผมจำได้นะครับ คุณแท็บมักจะเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับการตลาด ไม่ก็การบริหารธุรกิจได้แบบย่อยง่าย อ่านสนุก มีเรื่องเล่าที่แบบว้าวๆหลายต่อหลายเรื่องอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า ที่รู้สึกว่ากลิ่นอายของที่หัวมุมถนนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากเล่มก่อนๆค่อนข้างเยอะ ครั้งนี้มีเรื่องที่เกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเองค่อนข้างมาก และลงลึกในรายละเอียดที่มากขึ้น ระหว่างที่อ่านๆไป ผมรู้สึกคล้ายๆว่ากำลังอ่านหนังสือเล่มแรกๆของคุณขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตร นักจิตวิทยาและนักเขียนชื่อดัง หนึ่งในไอดอลของผมอีกคนเลยนะครับ เอาละครับ สามข้อต่อไปนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจจากหนังสือเล่มนี้ ข้อที่หนึ่ง ความสนุก คุณแท็บเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งกาจแบบหาตัวจับยาก มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมชอบมาก เนื้อหาจะเป็นเรื่องเมื่อคุณมีวินัยกับตัวเอง สิ่งที่คุณค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย จะเกิดผลสำเร็จบางอย่างขึ้นมาได้อย่างแน่นอน คุณแท็บเล่าเรื่องของตัวเองที่ใช้งานร่างกายอย่างหนัก จนเริ่มได้รับสัญญาณเตือนภัยเพื่อให้หันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองได้แล้ว สิ่งที่เขาเลือกทำก็คือการออกไปวิ่งครับ ก็ค่อยๆฝึกฝนทีละนิดทีละหน่อย จากวันแรกที่เริ่มวิ่งไปได้เพียง สาม กิโลเมตร ด้วยสปีดแบบเต่ากัดยางเลยนะครับ และร่างก็เกือบจะพังเกือบจะแตกเลยทีเดียว แต่พอทำไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็สามารถร่วมการแข่งขันในรายการมาราธอนระดับ สี่สิบสอง กิโลเมตร แบบที่ตัวเองก็ไม่อยากจะเชื่อ หรือจะเป็นเรื่องราวของนักเขียนอีกสองคน คนหนึ่งเป็นชายหนุ่มธรรมดา หน้าตาฐานะก็ไม่ดี ทั้งยังทำงานแบบหาเช้ากินค่ำ แต่พอตกกลางคืน เขาค่อยๆเขียนเรื่องสั้นที่ชอบ เพียงแค่อยากมีรายได้เสริม จากนั้นก็ทยอยส่งเรื่องไปที่สำนักพิมพ์อยู่เรื่อยๆ ทว่าเกือบทั้งหมดก็ได้รับการปฏิเสธ มีบ้างที่ผ่านและได้ค่าเรื่องมานิดๆหน่อยๆเท่านั้น หลังจากที่แต่งงานกับคู่รักในสมัยเรียน เขารู้สึกว่าแค่เขียนเรื่องสั้นร่วมกับทำงานอื่นๆ ทำให้พวกเขาไม่พอกิน จึงเปลี่ยนแนวทางมาเขียนนิยายเรื่องยาวดูบ้าง ผลน่ะหรือครับ เขาถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธไปทั้งหมด หกสิบ กว่าแห่ง ซึ่งมากกว่า เจ เค Rowling ที่ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ถูกปฏิเสธไปเพียง สิบสอง ครั้ง ในที่สุดก็มีอยู่ที่หนึ่งที่ยอมพิมพ์เรื่องของเขา นิยายเรื่องนั้นชื่อว่า แครี นักเขียนคนนั้นชื่อว่า สตีเฟน คิง ราชานิยายสยองขวัญนนั่นเองครับ ณ ปัจจุบันประเมินกันว่าเขามีทรัพย์สินราวๆ สี่ร้อย ล้านเหรียญ หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ส่วนชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง เขามีอาชีพเป็นทนาย แต่ก็มีความฝันที่อยากเป็นนักเขียนด้วย เขาใช้เวลาว่างเพียง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงในแต่ละวัน เขียนนิยายเพียงวันละแค่ หนึ่ง หน้า ผ่านไป สาม ปีกว่าๆ นิยายเรื่องแรกของเขาจึงเขียนเสร็จ เมื่อนำไปเสนอสำนักพิมพ์ ก็ได้รับการปฏิเสธไป สี่สิบ กว่าครั้ง ถ้าเป็นเราจะทำยังไงครับ น่าจะล้มเลิกไปตั้งแต่ครั้งที่ สิบ แล้วละมั้งครับ แล้วในที่สุดก็มีสำนักพิมพ์หนึ่งยอมพิมพ์ให้เพียงแค่ไม่กี่เล่ม ตั้งแต่ที่เขียนเล่มแรกเสร็จ เขาก็เขียนเล่มที่สองต่อทันที โดยไม่แคร์เลยว่าเล่มแรกจะได้รับการตีพิมพ์หรือเปล่า แล้วก็ทำแบบเดิม คือเขียนไปวันละหน้า ผ่านไปสามปีก็ได้หนังสือมาเพิ่มอีกหนึ่งเล่ม หนังสือเล่มแรกที่เขาเขียนออกมาชื่อว่า A Time to Kill ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่สนุกมากๆ นำแสดงโดย แมทธิว แมคคอนาเฮ แซนดรา บูลล็อก และซามูเอล แจ็กสัน ส่วนหนังสือเล่มที่สอง ชื่อว่า The Firm ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เช่นเดียวกัน นำแสดงโดยทอมครูซและจีนแฮกแมน นักเขียนคนที่ว่าก็คือจอห์นกริแชม เจ้าพ่อนิยายเกี่ยวกับคดีความ หรือ Legal Thriller นั่นเองครับ ปัจจุบันประเมินกันว่าเขามีทรัพย์สินรวม สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ หรือราวๆ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ข้อที่สอง การปรับตัว ยุคสมัยที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เราจะไปต่อได้จึงต้องใช้การเรียนรู้และปรับตัวให้มากกว่ายุคก่อนๆ อาจจะเป็นการปรับตัวเชิงสังคม เรียนรู้ที่จะอยู่กับเพื่อนร่วมงานที่ขี้บ่นหรือเป็นขาเมาส์ อาจจะเป็นการปรับตัวในการนอน เพราะการนอนสำคัญมาก คุณแท็บนะครับที่เคยนอนหลับยาก ก็แบ่งปันทริคในการนอนอยู่หลายข้อเลยล่ะครับ หรืออาจจะเป็นการปรับตัวในการใช้ชีวิต สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบควบคู่ไปกับการบริหารในสิ่งที่เราชื่นชอบได้อย่างไร และต้องเป็นการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยี มีงานประเภทใดบ้างที่กำลังอยู่ในสภาวะของความเสี่ยงจากการแทนที่ของเทคโนโลยีเป็นต้น และข้อที่สามซึ่งเป็นข้อสุดท้ายจากสิ่งที่ประทับใจในเล่มนี้นะครับ ก็คือการเพิ่มพลัง เพิ่มศักยภาพในการทำงาน มีหลายวิธีที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างสรรค์งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นการสังเกตตัวเองเพื่อค้นหาว่าคุณมี passion เรื่องอะไรบ้าง หรือต้องหมั่นเรียนรู้ที่จะแก้ไขอาการหมดอาลัยตายอยากหรือหมดพลังที่จะทำได้อย่างไร และเป็นองค์ประกอบสามตัว นั่นคือ Head Heart Habit ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน Head Heart Habit ก็คือ Head ก็เป็นความคิดนะครับ คือความคิดต้องเป็นไปในแง่ดี Heart ก็คือหัวใจ ทำอะไรต้องกลับมาตรวจสอบหัวใจและให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ และข้อสุดท้ายก็คือ Habit คือหลักการทำไปทีละน้อยแต่ไม่หยุดจนกว่าจะได้รับผลตามที่ปรารถนา หรือไปจนสุดทางแล้วพบว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ก็สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ ต้องบริหารเวลาและบริหารความคาดหวังของตัวเองด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ที่หัวมุมถนนเป็นหนังสือที่ทันสมัยมากๆ และควรค่าแก่การต้องอ่านโดยเร็ว เนื้อหาในเล่มส่วนใหญ่คือช่วงเวลาณตอนนี้เลย จึงมีความสดใหม่ที่สูงมาก อีกทั้งเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อช่วยในการปรับตัวให้เหมาะกับโลกอนาคตที่มาถึงเรียบร้อยแล้ว หากคุณอ่านตั้งแต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้เพื่อการปรับตัวปรับชีวิตได้อย่างทันท่วงที คืออาจจะรู้ได้เร็วและกว้างกว่าคนอื่นๆนั่นเองล่ะครับ อ้อ ผมมีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับ คือเล่มนี้เนี่ยจะมีคำภาษาอังกฤษแทรกอยู่ค่อนข้างเยอะ แบบแทบจะบรรทัดเว้นบรรทัดเลยล่ะครับ ทั้งก็ไม่ค่อยมีคำแปลให้ด้วย หากคุณไม่ค่อยคุ้นเคยกับศัพท์แสงทางธุรกิจ หรือการตลาดก็อาจจะมีงงๆได้บ้าง แต่หากคิดว่าอ่านไปพร้อมกับฝึกภาษาไปด้วย ก็ถือว่าพอไหวอยู่นะครับ ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ยากเย็นจนเกินความสามารถของผู้ฟังในช่องนี้หรอกนะครับ สรุปก็คือผมชอบนะครับ เล่มนี้อ่านสนุกและได้ไอเดียที่ดีที่เจ๋งมาเพียบเลยล่ะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกลับมาทบทวนหรือรับชมเนื้อหาใหม่ๆได้ทุกวัน หากต้องการที่จะสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ในส่วนของสมาชิกนะครับ โดยในช่องสมาชิกเนี่ยผมจะมีลงคลิปพิเศษให้ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่เหมือนเป็นโบนัสไม่เหมือนกับที่หน้าช่องมีหรอกนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ